สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งเขียนมาถามมานานะคะว่า Narcissist เนี่ย ถ้าเขารู้ว่าเราพูดถึง Narcissist ว่าเขาเป็นคนยังไง มีพฤติกรรมยังไง แล้วเขารู้ตัวว่าเขาเป็น Narcissist ขึ้นมาเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์ไหมที่เขาจะเหมือนทำตัวให้มันเนียนขึ้นน่ะ เหมือนพยายามปกปิดพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะ ทำให้เขาดูเหมือนคนปกติมากขึ้น ทำให้เราดูเขาออกยากขึ้นว่าตกลงเขาเป็น Narcissist หรือเปล่านะคะ ถามว่าตรงนี้มีความเป็นไปได้ไหม การที่จะตอบคำถามนี้นะคะ มันอาจจะต้องย้อนกลับไปถึงคลิปหนึ่งนะ ซึ่งมานาไม่แน่ใจว่า นานแค่ไหนนะ แต่น่าจะเป็นหลักปี 2 ปีได้นะคะ ที่ดร.รามานีนะ ซึ่งเป็นคนที่พูดเรื่อง Narcissist เยอะมากนะคะใน YouTube นะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูแล้วอยากจะลองฟังก็ลอง search หาดูนะคะ ชื่อว่าดร.รามานีนะคะ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Narcissist เลยแหละ เพราะว่าตัวเขาเองเป็นนักจิตวิทยานะ แล้วก็เป็นอาจารย์สอนในมหาลัยด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเขาโตมากับพ่อแม่ที่เป็น Narcissist ซึ่งดร.รามานีไม่เคยพูดนะว่าเป็นพ่อหรือเป็นแม่ที่เป็น แต่ว่าเขาทำวิดีโอคลิปเยอะมาก แต่แบบเพิ่งมามีคลิปล่าสุดที่เขาเหมือนหลุดปากพูดออกมาว่าเขาโตมากับพ่อแม่ที่เป็น Narcissist เขาเลยเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี และทำให้มีความสนใจเป็นพิเศษนะคะ ที่จะศึกษาเรื่องของ Narcissism หรือว่าโรค NPD แล้วก็คนที่เรียกว่าเป็น Narcissist เนี่ยนะ จนทำให้เขามีความรู้เรื่องนี้เยอะมาก ทีนี้ย้อนกลับไปถึงคลิปที่มานาพูดว่าเขาพูดไว้เมื่อปี 2 ปีที่แล้วนั้น ดร.รามานีพูดว่าเขารู้เรื่องนี้เยอะมาก แต่คิดอยู่นานหลายปีว่าจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีไหม จะทำคลิปพูดเกี่ยวกับ Narcissist แล้วก็โรค NPD ดีไหม เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าเขาเขียนหนังสือ แล้วก็ทำคลิปพูดถึงเรื่องพวกนี้ว่าพฤติกรรม Narcissist มีแบบนั้นแบบนี้ จะทำให้คนที่เป็น Narcissist เนี่ย เหมือนถ้าได้อ่านหนังสือที่เขาเขียนหรือว่าได้มาดูคลิปที่ดร.รามานีพูดถึง แล้วรู้ว่าอ๋อพฤติกรรมอย่างนี้ทำให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองเป็น Narcissist เพราะฉะนั้นฉันจะต้องเสแสร้งให้มันเนียนมากขึ้น ฉันจะต้องไม่ทำพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้าคนอื่น คนอื่นจะได้จับไม่ได้ว่าฉันเป็น Narcissist ดร.รามานีคิดเรื่องนี้อยู่เป็นหลายปีจนสุดท้ายตัดสินใจเขียนหนังสือ แล้วก็ทำช่อง YouTube นะคะ พูดถึงเรื่อง Narcissist นะ ซึ่ง แน่นอนว่ามันมีเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วที่คนที่เป็นนาร์ซิสซิสต์จะมาดูช่องของดร.รามานีก็เหมือนที่นาร์ซิสซิสต์ที่เป็นคนไทยมาดูช่องของมานาแล้วก็รู้ตัวว่าเป็นนาร์ซิสซิสต์นะคะ มันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะ ทีนี้คำถามตะกี้ใช่ไหมที่คุณผู้ชมเขียนมาถามมานาว่า แล้วมันเป็นไปได้ใช่ไหมว่าเขาจะในเมื่อรู้แล้วว่านาร์ซิสซิสต์มีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่เราพูดคุยกันในช่องนี้นะ แล้วเขาจะพยายามแอ๊บใช่ไหมพยายามเหมือนซ่อนพฤติกรรมเหล่านั้น มานาเชื่อว่าเป็นไปได้ค่ะ แล้วถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงใช่ไหม ย้อนกลับไป มานาเคยพูดไว้ใน 2-3 คลิปนะนานแล้วเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ว่า ความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นยังไง แล้วก็พูดถึงเรื่องพฤติกรรมของนาร์ซิสซิสต์เนี่ย เวลาที่เราพูดว่านาร์ซิสซิสต์มีพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่า สมมติเรื่องพฤติกรรมเห็นแก่ตัว เรารู้อยู่แล้วนาร์ซิสซิสต์เห็นแก่ตัว แต่ไม่ใช่ว่าการที่คนเราหรือเราเองบางครั้งมีการแสดงถึงพฤติกรรมเห็นแก่ตัวออกมาแล้วทำให้เรากลายเป็นนาร์ซิสซิสต์โดยทันที ไม่ใช่ คนที่จะเป็นนาร์ซิสซิสต์หรือคนที่เราเรียกว่าเขาเป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ย คือคนที่มีพฤติกรรมเหล่านั้น ซึ่งในกรณีที่มานายกตัวอย่างคือเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ จะต้องมีพฤติกรรมเห็นแก่ตัวเป็นระยะเวลานาน แล้วก็เป็นแบบแผน คือเหมือนแบบ มันเป็นตัวตนของเขาอะ มันไม่ใช่แค่แบบ นานๆทีโผล่มา แต่มันเป็นประจำ มันเป็นอุปนิสัยของเขาที่เขาทำอย่างนี้บ่อยมากๆ แทบทุกวันหรือทุกวัน จะผ่านไปกี่ปีก็มีแต่นิสัยแบบนี้ ไม่เปลี่ยนแปลง เผลอๆแย่กว่าเดิม เนี่ย จะต้องคนที่จะเป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะต้องแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ ต่อเนื่องซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน นานแบบเป็นหลักหลายปี เป็นช่วงชีวิตไปเลยอย่างเงี้ย เพราะนั่นคือตัวตนของเขา นี่คือสิ่งที่เรา เหมือนใช้ชี้วัดว่าคนนี้น่าจะเป็นนาร์ซิสซิสต์ไม่ใช่ว่า นานๆทีมีพฤติกรรมนู่นนี่ออกมาทีแล้วเราก็บอกโอ๊ยเป็นนาร์ซิสซิสต์เลยอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่า บางทีมันก็แหมบางทีเราก็มีเรื่องให้ต้องเห็นแก่ตัวบ้างแหละ หรือบางทีเราก็ต้อง มีพฤติกรรมบางอย่างหลุดออกมาบ้างแหละใช่ไหมคะ เราก็คือคนเราก็มีการทำผิดทำพลาดมีการแบบว่าวันไหนอารมณ์ไม่ดีวันไหนความอดทนน้อยอะไรเงี้ยเรื่องปกติ แต่เราไม่ทำอย่างนั้นทุกวัน เราไม่ทำอย่างนั้นกับทุกคนจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นหวังว่าเคลียร์นะเรื่องนี้ แล้วมานาก็เลยไปพูดเน้นว่า เพราะฉะนั้นเวลาที่ ใคร บอกว่ารักเราจะเป็นแฟนจะเป็นพ่อแม่จะเป็นเพื่อนใครก็แล้วแต่ปากบอกว่ารักเราอย่าฟังสิ่งที่เขาพูดแต่ให้ดูที่การกระทำว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันเหมือนคนที่บอกว่ารักทำกันจริงหรือเปล่า อย่างเช่น พ่อแม่ที่ชอบทุบตีลูกทุบตีไม่ใช่แบบทำโทษอย่างเดียวคือแบบ แบบเอะอะก็หาเรื่องทุบตีอย่างเงี้ยหาเรื่องทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยจะผิดจะไม่ผิดโดนหมดอะไรอย่างเงี้ย มันหรือว่าตัวเองอารมณ์ไม่ดีมาก็มาลงกับลูกอย่างเงี้ย เนี่ยต่อให้ปากบอกว่ารักแต่พฤติกรรมที่ทำมันไม่ใช่คนที่รักกันทำคุณผู้ชมลองนึกดูคุณผู้ชมรัก จะรักคนจะรักสัตว์คุณผู้ชมจะ รู้สึกอยากทุบตีเขาเป็นประจำไหมคะก็คงไม่เพราะเรารักเขาเราเลยไม่อยากทำร้ายเขาใช่ปะเพราะฉะนั้นคนที่ปากบอกว่ารักแต่ทำร้ายเราจังเลยทั้ง ทางกายทางใจทางอารมณ์ มันไม่ใช่ มานาถึงได้เน้นว่าอย่าฟังที่คำพูดแต่ให้ดูที่การกระทำการกระทำเนี่ย มันสมกับที่เขาบอกว่าปากเขาบอกว่ารักเราหรือเปล่านะคะถ้าคนที่เขารักเราที่หวังดีหรือปรารถนาดีกับเราอยากเห็นเราได้ดีแน่นอนว่าการกระทำของเขาเราสามารถเห็นได้แน่นอนค่ะเขาจะรู้สึกดีใจไปกับเราเวลาที่เรามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นใช่ไหมเขาจะรู้สึก เสียใจไปกับเรารู้สึกอยากจะปลอบใจเราเวลาที่เรามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น หรือเรามีเรื่องที่ทำให้เราเสียใจแล้วก็อยากที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้เรามีความเจริญก้าวหน้ามีการได้ดีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในชีวิตเขาจะทำอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ มันมีอย่างนี้ที่มานาพูดว่าอย่าฟังสิ่งที่เขาพูด ไม่ใช่ว่าไม่ฟังเลยตลอดชีวิตหรือไม่ฟังเลยทุกสถานการณ์ มันมีอันนี้ในคลิปในอดีตที่มานาเคยพูดถึงเรื่อง อะไรจำไม่ได้แล้ว อ้อเรื่อง projection มานาเคยพูดว่าเวลาที่ narcissist ด่าคุณว่าอะไรสักอย่าง ให้ฟังให้ดีว่าเขาด่าคุณว่าอะไร พอฟังเสร็จแล้วเก็บคำเหล่านั้นมาคิดดูว่าเขาว่าคุณถูกไหมคุณมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงหรือเปล่าคุณเป็นคนอย่างนั้นจริงหรือเปล่าตามที่เขาด่าคุณถ้าไม่ใช่ให้ลองคิดดูว่า แล้วเป็นเขาหรือเปล่าที่มีพฤติกรรมแบบนี้เป็นเขาหรือเปล่าที่ มีลักษณะอุปนิสัยแบบนี้เป็นคนแบบนี้ ถ้าคำตอบว่าใช่ก็แสดงว่า narcissist ทำ projection ใส่คุณหมายถึงว่าเขาเอาสิ่งที่เขาเป็นหรือเขามี ที่เป็นเรื่องไม่ดี ไปโยนใส่ให้คุณแล้วก็ด่าว่าเป็นคุณที่ทำหรือเป็นคุณที่มีพฤติกรรมไม่ดีเหล่านั้น ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูคลิปเรื่อง projection มันอาจจะใส่ลิงก์เอาไว้ใน description box นะคะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญนะ narcissist แทบทุกคนหรือทุกคนน่ะทำ projection ใส่คนอื่นนะคะทีนี้ ในคลิปนั้นมานาบอกว่าให้ฟังเวลาเขาด่าคุณใช่ไหมทีนี้มันมีกรณีที่ว่า narcissist เนี่ย ต่อให้เขาจะเสแสร้งยังไงต่อให้เขาจะแอ๊บให้มันเนียนว่าเขาไม่ใช่ narcissist ยังไงแต่มันมีโอกาสที่เขาจะหลุดปากพูดอะไรบางอย่างออกมาและสิ่งที่เขาพูดออกมานั่นคือความจริงคือตัวตนที่แท้จริงของเขาหรือความคิดที่เขามีจริงๆในหัวของเขาที่เขาพยายามแอ๊บไม่ให้เราเห็นไม่ให้เรารับรู้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะ อันนี้ออกตัวไว้แรงๆนะคะว่ามานาไม่ได้จะเอาแม่ตัวเองมาด่าออกสื่ออย่างนี้นะแต่เล่าให้ฟังเป็นกรณีตัวอย่างนะอย่าเข้าใจมานาผิดนะคะ แม่ของมานาชอบพูดเป็นประจำเลยว่าเขาเป็นคนขยัน เขาเป็นคนสะอาด เป็นคนรักสะอาด ชอบทำความสะอาดบ้าน เป็นคนแม่บ้านแม่เรือนชอบทำกับข้าว ชอบนู่นนี่ คือเป็นคนขยันน่ะ เป็นคนที่ต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง มานาดูที่การกระทำ การกระทำไม่ใช่อย่างที่เขาพูดเลย มันเลยทำให้มานาเห็นชัดว่าอะไรคือความจริง เพราะพูดมันพูดง่ายใช่ไหมคะ ฉันเป็นนั่นเป็นนี่ ฉันมีนั่นมีนี่ จะพูดอะไรก็พูดได้ แต่การลงมือทำอ่ะ มันเหนื่อย มันยาก มันเป็นเรื่องลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งที่พูดไม่เป็นความจริง แน่นอนว่าเราจะไม่เห็นการกระทำเหล่านั้น จริงไหมคะ หวังว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยกับมานานะ แต่ถ้าใครไม่เห็นด้วยก็ยินดีรับฟังนะคะ มาคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะ นั่นแหละ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งแม่หลุดปากพูดออกมาว่า แม่เนี่ยเป็นคนขี้เกียจมากเลยนะ ถ้าไม่ทำอะไรได้เลยสักอย่างเนี่ย ถ้าว่าไม่ต้องทำอะไรเลยก็อยู่ได้นะ แม่ก็จะไม่ทำอะไรแล้ว คือขี้เกียจขนาดนั้น มานาฟังแล้วก็แบบพูดเลยว่าอึ้งมาก เพราะว่า ได้ยินเขาพูดว่าเขาเป็นคนขยันมาเป็นร้อยเป็นพันรอบ วันนี้อยู่ดีๆมาพูดว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ แล้วมันตรงกับสิ่งที่มานาเห็นว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบนั้น มันเลยทำให้มานาเข้าใจว่า อ๋อ นาร์ซิสซิสต์ก็หลุดปาก พูดความจริงมาเป็นเหมือนกันนี่ แต่มักจะแบบ เกิดขึ้นน้อยนะ เราต้องฟังดีๆนะคะ คือจะพูดโม้ พูดโกหกซะส่วนใหญ่ แล้วนานๆที่จะหลุดปาก พูดความจริงออกมาทีนะ แต่นั่นแหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหลุดปากออกมา มันทำให้เรารู้ได้ว่า อ้าว ความจริงมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ หัวหน้าเก่าของมานาก็เหมือนกันนะ เขา ชอบพูดก็ทำนองว่าอวยตัวเอง ฉันเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนนู่นนี่นั่น พฤติกรรม คุณสมบัติดีๆอะไร เขาจะแบบพูดเป็นประจำเลยนะ มานาก็ฟังเอืออไปงั้นแหละนะ คือเขาเป็นหัวหน้าใช่ไหม จะไปขัดเขาก็ไม่ได้ ทีนี้ มีวันหนึ่งเขาหลุดปากพูดมาค่ะ บอกว่า ที่เห็นว่าเขา nice เนี่ย มันเป็นแค่ surface เป็นแค่แบบเปลือกภายนอก ซึ่งมันบางมาก เขาบอกว่าเปลือกเนี้ยบางมาก ถ้าเปลือกนี้ปริเมื่อไหร่ ตัวตนที่เป็นอีก เป็นตรงกันข้ามกับความ nice นะ จะออกมา หมายถึงว่าเป็นคนที่จะโมโหร้ายกาจเกรี้ยวโกรธรุนแรง เขาพูดอย่างนี้ออกมา มานาก็ฟังแล้วก็อึ้งแบบ ที่ผ่านมาหลายเดือน พูดว่าฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคน nice ฉันเป็นคนใจเย็น ฉันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อยู่ดีๆพูดมาบอกว่า ทั้งหมดที่เธอเห็นนั่นคือเปลือก ซึ่งมันบางด้วยนะ เขาเน้นว่าเปลือกนี้บางนะ แล้วข้างในที่เป็นตัวตนตรงกันข้ามกับคำว่า nice เนี่ย คือโกรธโมโหเดือดดาลที่มานายกตัวอย่างตะกี้เนี่ย พร้อมที่จะออกมาได้ทุกเมื่อ เมื่อไหร่ที่เปลือกนี้ปริปุ๊บ ออกมาเลยทันที แล้วเขาบอกว่าเขากลัวตัวเอง เขากลัวว่าเมื่อไหร่ที่มันปริปุ๊บมันออกเลยแล้วเขาควบคุมไม่ได้ มานาฟังแล้วแบบ อึ้งอ่ะ <laughs> พูดตรงๆ เพราะฉะนั้นมานาเลยเชื่อว่า ใช่ค่ะ มันมีความเป็นไปได้ว่า นาร์ซิสซิสต์มารับฟัง ช่องของมานา มาซื้อหนังสือของมานาอ่านแล้วรู้ตัวว่าเป็น นาร์ซิสซิสต์ แล้วแทนที่จะแก้ไขตัวเอง กลับพยายาม หาทางปกปิด พยายามแอ๊บพฤติกรรมที่ไม่ดีที่ทำให้เรารู้ว่าเขาเป็น นาร์ซิสซิสต์ เพื่อให้เขาเหมือนหลอกเราได้เนียนขึ้น หรือว่าแสดงตัวว่าตัวเองเป็นคนปกติได้ดีมากขึ้น มันมีความเป็นไปได้ แต่ว่า เราก็ทำได้2อย่าง อันนี้ความคิดเห็นของมานานะคะ ซึ่ง ถ้าใครไม่เห็นด้วยหรือคิดว่ามันไม่เหมาะสมก็อย่าเอาไปทำตามนะคะ 2อย่าง 1คืออย่าไว้ใจใครมาก อย่ารีบให้ใจใครไปซะหมด อย่ารีบเล่าทุกอย่างในชีวิตให้ใครฟัง ขนาดคนที่เราคบมานานๆ เราบางทียังเจอหักหลังได้เลยใช่ไหม แล้วนับประสาอะไรกับคนที่เราเพิ่งเจอ กับคนที่เรารู้จักไม่ดีพอ กับคนที่เราไม่ได้มีความสัมพันธ์ตื้นลึกหนาบางอะไรกัน ใช่ไหมคะ อย่างเพื่อนที่ทำงานหรือว่าคนแปลกหน้าที่เพิ่งมาทำความรู้จักกับเรา เพิ่งจะมาตีสนิทกับเรา อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ควรจะรีบเล่าอะไรทุกอย่างให้ฟัง ไม่ควรจะไว้ใจเขาขนาดนั้น แล้วก็ยอมทุกอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่ เรามีสิทธิ์ควบคุมตรงนี้ว่าเราจะให้ข้อมูลเขามากแค่ไหน เราจะ รักษาระยะห่างความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาไว้มากแค่ไหน เรามีสิทธิ์ควบคุมตรงนี้นะคะ อย่างที่สองก็คือว่าเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยให้ฟังให้ดี ซึ่งถ้าเขาโม้โม้โม้อวดอวดอวยอวยตัวเองก็เออเออฟังฟังผ่านผ่านไป แต่มันจะมีบางทีหรือเปล่าที่เขาหลุดพูดความจริงออกมานะคะว่าที่แท้จริงแล้วตัวตนของเขาเป็นยังไง หรือว่าที่แท้จริงแล้วความคิดในหัวของเขาเป็นยังไง ก็หวังว่าที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะสำหรับคุณผู้ชมที่ถามคำถามมานานะคะว่า ตกลงแล้วมันเป็นยังไงใช่ไหม ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ